นี่ อึ๊บ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ กำลังตุ่มๆครับ นะพอเป็นลมเลย ดู ครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาหา เลาะ ป่าครับ หาดูเห็ดครับ ลองออกมาดูเผื่อจะมีเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดปวก นะครับ เลาะดูตามป่าไปเรื่อยๆครับ นู่นเป็นป่าเป็นดงดิบเลยครับนะ ที่เห็นต้นไม้ นี่ก็คนก็ไม่ค่อยมากันแล้วครับสงสัยมันไม่ออกครับ แต่ก็ลองมาหาดูครับเผื่อจะฟุก นะครับไป แล้วลองขับไปดูนู่นแหละครับป่าที่จะไป ตามทางไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ นี่มาถึงป่าแล้ว ด้านนี้เป็นป่ายูคาครับนี่ <coughs> ด้านนี้นี่เป็นดงดิบครับ เงียบจ่อยเลยพี่น้อง <coughs> ไม่มีใครมาเลย สงสัยเฮ็ดจิไม่ออกดอกคิดว่า ถ้าออกนี่คนต้องเต็มเลย เดี๋ยวลองดูครับ เผื่อฟุก <laughs> พอมันออกไปหลายทีแล้วเฮ็ดยูคานี่ ออกไปสองสองรอบสามรอบแล้วครับแถวนี้ ไม่รู้มันจะออกอีกไหม ครับบรรยากาศ โอ้นป่ายาง เป็นตาเฮ็ดไอ้ระโงกออกแต่ครับนะ เป็นป่ายาง อ่ะ เดี๋ยวยังไงจะ ลองเดินหาดูจะแป๊บกันครับ ถ้าจะมีไม่มีดอก เสียงไก่ขัน ถ้ามียังไงแล้วจะถ่ายพี่น้องรับชมครับ แต่ตอนนี้ขอลงหาก่อนครับ มาเจอแล้วพี่น้องสองดอกครับตรงนี้ ดอกบานดอกหนึ่งแล้วนี่ มัน ฝนมันไม่ตกนะครับ มันแรงๆแล้ว อาจจะเป็นดอกที่หลงเหลือเขาแล้วนี่ ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ ดูพี่น้อง เป็นป่ายางป่า อย่างคือ สัมโพเขามาได้เห็ดกันหลายครับตรงนี้ เขาได้เห็ดระโงกเห็ดปวกนี่หลายเลยครับแถวนี้ เพราะมันเป็นต้นยางต้น แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นป่ายูคาของนาแฟนครับ ไป เราลองเดินหาดูเรื่อยๆครับ อ่ะนี่ครับ มาเจออยู่ หนึ่งดอกครับ อยู่ใต้ต้นมะเดื่อครับ นี่ครับ เริ่มจะบานแล้วแหละนี่เริ่มจะแก่แล้ว ต้นมะเดื่อ ไปแล้วลองเดินหาอีกสักแป๊บครับ นี่ครับ มาเจอตรงนี้หนึ่งดอกครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ ครับ งามๆเลยครับ ลองตูมงามๆเลย ไป เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆครับ รอยเขาเขี่ยเต็มเลย ช่วงฝนตกใหม่ๆครับช่วงนี้มันฝนมันทิ้งช่วงมาสองวันสามวันแล้วครับ ดินมันเชิงแห้งๆครับ ไปเดี๋ยวลองเดินหาเรื่อยๆครับเผื่อจะเจออีก มาเจอเห็ดอะไรดอกพี่น้อง กินได้ไหมเห็ดอะไรเนาะนี่ นี่ครับ ใช่เขาเห็ดอะไร เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ใช่เขาเห็ดอะไรนี่ แต่ว่าน่าจะกินได้อยู่ครับนี่ เก็บไว้ก่อนครับ รอยเขาเขี่ยหาพี่น้องเอ้ย มันเป็นป่ายูคาแล้วก็ป่ายางหน่อยนะครับ เห็ดระโงกมันชอบออกเนาะ เดินนั่นไปก็เสียวระแวงไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ติดป่าติดดง คงไม่ต้องพูดเนาะว่าอะไร เสียวระแวง <laughs> บุกเดียวดาววันนี้มาคนเดียวเลย ก็ไม่ค่อยมีใครมาเลยเฮ็ดไม่ออกครับ ไปเราเดินหาดูเรื่อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาเจอตรงนี้ครับดอกนึง ดอกกำลังงามๆเลยครับ อึ๊บ ครับ ครับ กำลังงามๆเลย นู่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง นู่นดอกนี้บานแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ยังพอได้ครับ ครับ แล้วลองเขี่ยหาดูรอบๆครับ เผื่อจะมี เผื่อจะมีหมูครับ อ้าวพอได้ผสมครับพี่น้อง อยู่ใต้ต้นยางใหญ่ครับ ดูต้นยางพี่น้อง ถ่ายดูอย่างนี้เหมือนจะหน่อยแต่ว่าโอ้ ประมาณ ไม่ใช่สี่คนห้าคนโอบแล้วมั้งนี่ ใหญ่จริงครับ ดู ว่ายังใหญ่ สองต้นต้นต้นหนึ่ง ต้นเนี่ยใหญ่จริงครับ ไป ลองหาเขี่ยดู ใต้ต้นนี้นะครับ เผื่อจะมีครับ ลองเขี่ยหาดูเมื่อกี้นี่ครับเจอจริงๆครับ โดนเจอตรงนู้นครับ นี่ตรงนี้ ครับนี่ อึ๊บ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวลองเขี่ยหาดูครับเผื่อจะมีอีก ครับ เขี่ยหาดูเจอครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ กำลังตุ่มๆครับ นี่ครับ นี่ งามๆเลย เดี๋ยวลองเขี่ยหาดูครับเผื่อจะเจออีกนี่ เพราะว่าตรงนี้ดินมัน ยังไม่แห้งครับยังชุ่มๆอยู่ครับ ตรงไหนมันแห้งเร็วมันก็ไม่ออกครับ ยังมัว อันนี้มันเป็นใบไม้ปกมันมันเลยดินยังชุ่มๆอยู่ครับ ไป ลองเขี่ยหาครับเผื่อจะเจออีก อ่ามันมัน นี่ครับ เดินมาเจอตรงนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง ปุ้ย ตัวยังใหญ่ นี่ครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับนี่ยังไม่ แก่ยังไม่เละเท่าไรครับพอได้อยู่ นะพอเป็นลมเลย ดู ไปมาเดินหาต่อครับ ให้ลองเคลียร์ดูเผื่อมันจะมีหมูอยู่แถวนี้เนาะ อ่ะครับผมพี่น้อง ก็เดินได้สักพักหนึ่งแหละนานคันแหละกว่าจะเห็น นี่ครับมาเจอดอกนี้ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง อึ๊บ ขึ้นมา นี่ครับ งามๆเลยนี่ครับ ว้าย ดูรอยไกลๆครับ รอยอะไรพี่น้องวะ แกน่าจะกินมะม่วงมาแหละนี่ ถ่ายออกมาแล้วก็ เม็ดมะม่วงงอกเต็ม เอาละทีนี้ ไหลนาลายมีมะม่วงให้กินอีกแหละ <laughs> ไป มาเดินหาดูเรื่อยครับ น่าจะลองเขี่ยดูตามนี่ครับเผื่อมันจะมีหมูครับ นี่ครับ มาเจอเห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมาก ไม่รู้ แถวอื่นเรียกเห็ดอะไรนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมเรียกเห็ดน้ำหมากเพราะว่ามัน เป็นสีแดงๆเหมือนน้ำหมาก <laughs> ก็เลยเรียกแบบนั้นนะครับ จากเขตอื่นเรียกอะไรเรียกเห็ดอะไร อ่ะเห็นดอกหนึ่งครับ ไป เดินหาต่อครับ อ่าโอเคครับนี่ครับ ผลงาน วันนี้ <laughs> ก็ได้พอแกงนะครับ จักหมอน้อยๆนี่แหละนี่ ดูดอกนี่นะโอ้ย สะออนแท้ๆ พอได้แกงอยู่ครับหมอหน่อยๆ เห็ดมันออกนานแล้วครับ นี่ ออกตั้งแต่ช่วง ฝนชุกชุม ตอนนี้ฝนมันก็ทิ้งช่วงมา อ่าได้สองสามวันสี่วันประมาณนี้แหละ ดูแต่รอยดินแห้ง นะครับ มันก็อาจจะไม่มีออก เพราะว่ามันออกหลายแล้วรอยเขาเขี่ยเต็ม ก็เห็นเขาได้หลายอยู่ครับ เป็นเห็ดระโงกนี่แหละ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเห็ดระโงกหรอกครับ จะมาดูไอ้เห็ดยูคา แต่ว่า เห็ดยูคา มันไม่ออกครับ เลย แวะมาดูเห็ดระโงกครับ นี่เราก็ได้อันนี้มา ลูกมะเดื่อครับ เห็นเขาว่าจิ้มพริกนี่ อร่อยครับ เลยอยากลองดูครับ <laughs> ใหญ่เขาคิดพดได้ครับ ของมันลองได้เนาะพี่น้อง เราจะลองเก็บไปจิ้มน้ำพริกดูครับ เมื่อกี้ก็ลองเข้าไปดูในป่านะครับนะ ไม่มีครับในแถบนั่นแหละ ก็ ไม่อยากเข้าไปอยู่นานเท่าไรดา <laughs> เสียว เป็นดงดิบนะครับ เป็นในดงเลยนะนะ อันนี้เป็นเขตแนวกันช้างครับ นั่นแหละในดง ไม่ว่าตรงไหนหลายจริงๆครับเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่นี่ แกก็เดินหาอยู่หากินไปเรื่อยนะครับ คนนี่เดี๋ยวเสียวเวลาหาอยู่หากิน <laughs> บางทีไปปะแก อ่ะ แล้วยังไงจะกลับบ้านครับพี่น้องเพราะว่านี่ก็ แปดโมงห้าสิบสามนาทีแล้วครับ เริ่มจะหิวข้าวแล้วท้องเริ่มร้องแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองแวะไปดู เห็ดยูคาขมครับป่านู่นทางบน เดี๋ยวจะลองแวะไปดูจักแป๊บครับ เพอมันเคยงอกแต่มันงอกไปสามทีแล้วครับ ถ้ามันได้งอกนี่อู้ งอกหลายแล้วครับเยอะเลย ไม่แน่ครับอาจจะฟุกไปเจอนี่ สบายตัวเลย แต่ถ้าไม่งอกก็ กลับบ้าน <laughs> เท่านั้น นะครับ แล้วจะลองแวะไปดูจักแป๊บแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ เผื่อหมานเผื่อหมาน ต้นยางใหญ่ครับ ไปเจอใต้ต้นยางนะ ดอกงามๆเลย ไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ หาอยู่หากินตรงไหนจะถ่ายดูใหม่ครับ แล้วยังไงจะลองแวะไปดู เห็ดยูคาป่านู่น ถ้าลองมันออกจะถ่ายดูใหม่ครับถ้าไม่ออกก็เลี้ยวไปครับ ไปกลับบ้านครับผม